การที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยสามารถมีอายุจนถูกตราหน้าว่าแก่ได้เนี่ยแปลว่าเขาต้องมีอะไรดีนะถ้าคุณไม่มีอะไรดีเนี่ยคุณจะไม่ถูกเรียกว่าคนแก่เพราะคุณจะอะไรฮะตายไปก่อน <laughs> คุณจะสูญหายไปจากสังคมก่อนจะด้วยแบบใช้ชีวิตไม่เป็นตายไปก่อนหรือใช้ชีวิตไม่ถูกไปอยู่ในคุกในตารางหรือใช้ชีวิตผิดพลาดกลายเป็นคนวิกลจริตคนฟั่นเฟือนเป็นต้นดังนั้นถ้าคุณยังมีสติสมประกอบอยู่และคุณจัดอยู่ในเกณฑ์ผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะหรือคนแก่เนี่ยจงภาคภูมิใจในตัวเองเถิดแปลว่าคุณน่ะต้องใช้ชีวิตได้ถูกต้องไม่ประการใดก็ประการหนึ่งละและนั่นละคือประโยชน์เป็นคุณูปการที่นำมาถ่ายทอดให้กับลูกหลานดังนั้นลองดูครับว่าผู้สูงอายุนะถ้าในมุมเนี้ยผมอยากจะเรียกว่าผู้สูงอายุนะมันมีคำสองคำที่แตกต่างนะอันหนึ่งคือผู้สูงอายุอันหนึ่งคือผู้สูงวัยผู้สูงวัยเนี่ยเราไว้ใช้เวลาแบบคุยกับในลักษณะการเตือนใจเพราะวัยเนี่ยมาจากคำว่าภัยภัยมาจากพยะก็คือยิ่งแก่วันทุกวันทุกวันผ่านไปเนี่ยภัยมันยิ่งใกล้ตัวยิ่งขึ้นภัยไม่ใช่จากภัยสิ่งแวดล้อมมาภัยจากสังขารเราเองที่มันเสื่อมลงอวัยวะต่างๆมันทำงานได้ไม่เต็มที่มันเกิดโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นเราก็เลยเรียกว่าผู้สูงวัยเพื่อเตือนใจเราว่าเอ้ยอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะเนี่ยภัยมันมาเยือนเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะที่เราหลับแล้วตื่นขึ้นมาขณะเดียวกันฮะถ้าผู้สูงอายุเนี่ยมันจะใช้ในเชิงบวกคือมีอายุมีความเจริญยิ่งขึ้นอ่านะมีอาวุโสยิ่งขึ้นมีความเจริญยิ่งขึ้นตรงนี้ฮะการที่เราผ่านไปทุกวันทุกวันเนี่ยนั่นแหละคือเรามีความอาวุโสหรือมีความเจริญยิ่งขึ้นเจริญทางอะไรเจริญทางจิตวิญญาณที่ทำให้เราไม่กลายเป็นคนบ้าไม่กลายเป็นคนฟั่นเฟือนไม่ไปทำผิดจนติดคุกติดตารางไม่ไปทำชั่วจนแบบถูกเขายิงตายเช่นนี้เป็นต้นดังนั้นจงภูมิภาคภูมิใจตัวเองฮะถ้าคุณเป็นคนแก่เนี่ยแปลว่าคุณได้ privilege สิทธิพิเศษของคนแก่แล้วก็คือการได้เห็นโลกมาเยอะ และเห็นอย่าง survive ด้วยครับผม